สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานมีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ส่องเลขเด็ดทะเบียนรถคุณแม่ท้องแก่อั้นไม่ไหวคลอดลูกบนรถวันนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมกันแล้วเชื่อว่าข่าวหวยหลายท่านต่างก็คงมีเลขในใจกันบ้างแล้วแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสมาคมอาสากู้ภัยทางหลวงได้รับแจ้งว่ามีคุณแม่ท้องแก่เจ็บท้องคลอดและได้คลอดลูกบนรถส่วนตัวขณะเดินทางจากจังหวัดชลบุรีมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดสุรินทร์โดยในที่เกิดเหตุได้พบคุณแม่นั่งบริเวณเบาะข้างคนขับและได้คลอดทารกออกมาแล้วซึ่งผู้เป็นแม่มีอาการอ่อนเพลียเนื่องจากเสียเลือดมากเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้โทรประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่วนตำบลกรอกสมบูรณ์ให้การช่วยเหลือก่อนจะนำตัวส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อไปโดยทารกเป็นเพศชายน้ำหนัก สามพันสิบห้ากรัม ซึ่งหลังจากที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพบว่าทั้งแม่และเด็กปลอดภัยดีสำหรับทะเบียนรถยนต์ก็คือหมายเลขทะเบียน เก้าสองสองเจ็ด เก้าสองสองเจ็ด อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ